วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะกิตติพัทธ์ สโมสรสโมสรคนช่างคุย เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี 2557 ครับ ผมจะนำท่านเข้าไปขอพรจากพระครูโพธิวรานุรักษ์หรือหลวงพ่ออุ่นเจ้าวาดวัดโพธิวรารามครับตามผมมาฮะ เชิญครับ
วิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ในวันสงกรานต์อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรให้ท่านพุทธศาสนิกชนชาวอุดร จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการนั้นเถิด
สนับสนุนรายการโดย สบายดีลูกทุ่ง สื่อคุณภาพของคนอุดร โทร 042 222 238 Bright Light and Safe เปลี่ยนชีวิตไปกับหลอดไฟ LED Bright สวนอาหารบึงไม้หอม Live Music and Restaurant โทร 042 249 564
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า
เจริญพร เจริญพร
ผมขออนุญาต พูดคุยนะฮะเกี่ยวกับ บรรยากาศของงานสงกรานต์ ถ้าพูดถึงเรื่องงานสงกรานต์นี่เราคงจะต้องขออนุญาตว่าให้หลวงพ่อได้ช่วยไล่เลียงนะฮะเล่าถึงบรรยากาศ เกี่ยวกับ
งานสงกรานต์
งานสงกรานต์ย้อนหลังไปสัก 20-30 ปีประมาณนี้เลยนะฮะว่าในช่วงนั้นน่ะ งานประเพณีสงกรานต์เนี่ยเขามีอะไรมั่ง
เจริญพร งานสงกรานต์ แต่โบราณ พอถึงวันที่13แล้วก็มีการเอาพระลง จากศาลาหรือลงจากโบสถ์ แล้วก็มาทำ พิธีคารวะ ไว้ที่ใดที่หนึ่ง แล้วให้คนมา ตอนเย็น เวลา 16 นาฬิกาให้คนมาสรงน้ำพระทุกวันทุกวันไป จนถึง
คือเริ่มตั้งแต่วันที่13นี่เลยนะฮะ
43 เลย
13เนี่ยนำพระมาลง
13 เจริญพรเจริญพร
นำพระลง ครับผม
นำพระลงมาแล้วก็มาตั้งที่สมควร
ครับ
แล้วก็ ตอนเย็น เวลา 16 นาฬิกา เขาก็ตีกลอง รวมกัน
ครับ
ญาติโยมก็จะเอาน้ำมา คนละ ถังละถังแล้วก็มาสรงน้ำพระ
อืมก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ 13
ตอนเย็น ช่วงเย็นวันที่ 13ที่14
อ๋อครับผม
15ไปเรื่อยๆ ทุกวันแล้วแต่วัน ไหนเหมาะทีนี้ หมู่บ้านไหนเหมาะวันไหนเขาจะมีการ เอาทรายเข้าวัด
อืม
หาบทรายเข้าวัด ตามบ้านนอก หาบทรายเข้าวัดแล้วก็มาทำเจดีย์ทราย
อืม
ในวัน ที่4ที่5ก็แล้วแต่
พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยครับว่าขนทรายเข้าวัดเนี่ย ผมว่าเด็กทุกวันนี้ในยุคปัจจุบันนี้ไม่รู้จักนะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะ <laughs> ให้หลวงพ่อให้รายละเอียดนิดนึงว่าการขนทรายเข้าวัดเนี่ย
เจริญพร
มันมีความเป็นมาอย่างไงครับ
คนแก่คนเฒ่าเล่ากันมา ว่าเราเข้าวัด นะทุกวันทุกวัน มาอะไรก็แล้วแต่ละมาไหว้พระมา ถวายทาน แล้วก็เราออกไปแล้วก็เหยียบดินออกไปจากวัด
อ๋อครับ
ออกไปจากวัดแล้วพอถึงวันสงกรานต์ แล้วก็ทำเอาทรายเข้ามาแทน ดินที่เราเหยียบออกไปว่างั้นเถอะ
ครับผม
ดินที่เราเหยียบออกไปเอามาแทนไว้ คือทดแทนว่างั้นเถอะ
อืม
ทดแทนโบราณเขาถือกันอย่างนั้น
ครับ
พอเอาทรายเข้ามาแล้ว ก็มีการ วันที่4ที่5นะในวันสงกรานต์นั่นนะ
ครับผม
แล้วแต่วัดไหนจะจัดขึ้น มีก่อเจดีย์ทราย แล้วก็ถวายเจดีย์ทรายเข้าวัด มีการเจริญพระพุทธมนต์ตอนเย็น แล้วตอนเช้ามา ก็ทำบุญตักบาตรอันนี้เป็นวัน ทำบุญสงกรานต์ ทำบุญสงกรานต์
เพราะฉะนั้นนี่เป็นประเพณีที่เราต้องยึดถือแล้วก็ปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณโบราณเลยทีเดียวนะเกี่ยวกับเรื่องการขนทรายเข้าวัด
โอ้ ใช่ใช่
ในยุคโน้นเนี่ยไอ้เขาใช้วิธีการขนทรายแบบไหนฮะ
ก็มีหาบเอา
หาเบาก็มี
หาบเอาก็มี
เอาใส่กระมังขังขอบอะไรพวกเนี้ย
หาบเอาก็
อ๋อแต่
ส่วนมากก็หาบเอา
หาเบาแต่ทุกวันนี้ฮะแต่ทุกวันนี้สบายหน่อย
หามเอาหา ทุกวันนี้ สบายหน่อยเอารถเข้ามาเลย
เอารถเข้ามาเลยนะฮะ ครับผม
รถเข้ามา
แล้วก็มาก่อเจดีย์ทรายแล้วก็มีการประกวดประขันกันไหม
เรียกใช่ เออ สมัยนี้มีการประกวดกัน
อืม
อย่างวัดเราเนี่ยก็มีการประกวดกัน ให้รางวัลทางวัดให้รางวัล รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็วันรางวัลชมเชย
ครับ
ให้แต่ละชุมชน
อ่า
รอบวัดนี่ก็มี10ชุมชน
อืม
มาร่วมงานสงกรานต์
ในพื้นที่ ชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงวัดเรานี่ตอนนี้มีอยู่10ประมาณ10ชุมชน
10 ชุมชนั
ว นนั้นนี่จะมีการมาร่วมกันจัดทำกิจกรรม
วันที่16
วันที่16เลยนะฮะ
ที่16 เมษายน
ที่นี่เริ่มแล้วฮะเริ่มวันกี่โมงครับ
ก็3 โมงเช้า ก็ จับฉลาก
อืม
เกี่ยวกับเจดีย์ทรายใครจะได้ที่ไหนที่ไหนกรรมการเขาก็จัดให้
อ๋อจะเป็นลักษณะกองของชุมชนไหน
ชุมชนไหน
แต่ละชุมชน
แต่ละชุมชน
ก็มาช่วยกัน
ช่วยกันทำ
คนละไม้คนละมือก็จัดการประกวดกัน
ประกวดกัน
อ๋อ ครับ
ช่วยกัน
แล้วนอกจากมีการ ประกวดเกี่ยวกับการก่อพระเจดีย์ทรายแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาการละเล่นกีฬาพื้นบ้านอะไรมั่งฮะ
ก็กีฬาการละเล่น พื้นบ้านก็มี
มีไหม
วิ่งซุปเปอร์แมนบ้าง มี วิ่งขาหนีบบ้าง มี อะไรถือลูกโป่ง แล้วก็มีเตะบอล ลอดขาเก้าอี้ แล้วก็มวยทะเล
อืม ครับ แล้วพวกอะไรพวกมอนซ่อนผ้าพวกอะไร
10ชุม ก็ยังไม่มี
ของเรายังไม่มีนะฮะเอาเดี๋ยวขออนุญาตเรียนถามนิดนึงนะหลวงพ่อในช่วงเล่นสงกรานต์เนี่ย สามเณรวัดเราจะมาร่วมเล่น <laughs> ร่วมแบบกิจกรรมกับชาวบ้านไหมไม่มีนะ
ก็ไม่มีหรอกไม่มี มีแต่ชาวบ้าน
มีแต่ชาวบ้านเขาเล่นกัน
เล่นกัน
นะฮะ ในส่วนสามเณรเนี่ยต้อง
มีแต่
รอให้ มารับการส่งน้ำจากญาติโยม
ส่ งน้ำจากญาติโยมในเล่นกีฬาเสร็จแล้ว ให้กีฬาแล้วเสร็จแล้ว ก็พระภิกษุ สามเณรมานั่งเรียงกันไปแล้วก็คนเฒ่าคนแก่
ครับ
มานั่ง ให้ พวกที่มาเล่นน่ะนะ มาส่งน้ำพระสงฆ์สามเณรแล้วก็สงฆ์คนแก่คนเฒ่า
ผู้อาวุโส
ผู้อาวุโส
ในชุมชน
ในชุมชน
ก็หมายถึงว่าวันที่16นี่จะเป็นการรวมกิจกรรม
รวมกิจกรรมเลยทั้งหมดเลย
ทั้งหมดที่หลวงพ่อได้กรุณา เรารายละเอียดเมื่อกี้
ทั้งหมดเลย
รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนด้วยนะฮะ
ก็ให้เชิญนายก มามอบรางวัลให้
ครับ
พวกนักกีฬา
ครับ แล้วแต่ละปีเนี่ย ทางวัดเองได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากชุมชนในละแวกบ้านเราเนี่ย
ก็ดีดี
ยังไงบ้างฮะ
ก็ดี
ดีนะฮะ
ร่วมมือกันดี
ร่วมมือกันดีก็สมัครสมานสามัคคีนะครับ
สมัครสมานสามัคคีกันมาเล่นกีฬาสนุกสนานกัน
สนุกสนาน
มีกองเชียร์กองอะไรกัน
ครับ
มีเต้น
บรรยากาศเป็นการละเล่นแบบไทยๆ
ไทย
นะฮะก็จะเต็มไปด้วย ความสุขและก็รอยยิ้มนะฮะ
เจริญพร
ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่ง
เจริญพร
ของ <laughs> ประเพณี
เจริญ
นะฮะประเพณี
เจริญพร
งานสงกรานต์ครับ
เจริญพร อันนี้ที่มานะ งานสงกรานต์นะ ที่เล่ามาแต่เก่าแต่ก่อน
ครับ
สงกรานต์ คือตรุษสงกรานต์ตรุษนี่แปลว่าสิ้นสงกรานต์ คือ พระอาทิตย์ นะ ย่างเข้าฤดูร้อน
ครับผม
เปลี่ยนฤดูหนาวเข้าฤดูร้อนมา ระยะนี้ก็มาเรียกกันว่า สงกรานต์ ระยะนี้
ครับ
สงกรานต์ แล้ว ท่านเล่าว่า มี เศรษฐี คนหนึ่ง ครอบครัวหนึ่ง ไม่มีบุตร ก็เลยไปขอบุตร กับต้นไทร ขอบุตรมา ก็เลยได้ดังใจ แล้วก็เกิดเป็นชาย
อืม
โตมาก็
สมใจเลยทีเนี้ย
สมใจ แล้วก็เฉลียวฉลาด
ครับ
เก่งมากเรียนหนังสือต่อมาก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือ
ครับผม
จบไตรมาส มีคนเคารพนับถือมาก ทีนี้กบิลพรหม อยากลองวิชา
อืม
กบิลพรหมมาถามปัญหา
ครับ
กับ ท่านว่า ให้เราถามได้ไหม ถ้าท่านแก้ได้แก้ปัญหาได้ เราจะตัดหัวเราเอง
อืม
กบิลพรหมพูดนะ
ครับ
ธรรมบาลก็ รับ ทีนี้ปัญหามีอยู่3ข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่ง นี่ เรียกว่า ราศีของคนอยู่ที่ไหนตอนเช้า ตอนเช้าราศีคนอยู่ที่ไหน
ครับ
ตอนเที่ยง ข้อที่สองตอนเที่ยงราศีคนอยู่ที่ไหน ตอนเย็น ราศีคนอยู่ที่ไหน
อืม
ให้ตอบมา3ข้อให้เวลา7วัน
ครับ
ถ้าไม่ได้คอเธอก็จะขาด
ครับผม
นะถ้าเธอตอบได้คอฉันก็จะขาด
อืม
ต่อรองกัน
ครับผม
ทีนี้ถึงเวลา7วัน ธรรมบาล ก็มาตอบปัญหา
ครับ
3ข้อ ปัญหา3ข้อก็หนึ่ง ตอนเช้า ราศีอยู่ที่ไหนตอนเช้าราศีอยู่ที่หน้า คนตื่นมาตอนเช้าก็ล้างหน้า อันนี้ตอบได้ ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ตอนเที่ยงราศีคนอยู่ที่ไหน ตอนเที่ยงราศีคนอยู่ที่อกอยู่ที่หน้าอก
ครับ
พอมันร้อนก็เอาน้ำมาลูบหน้าอก อันนี้ก็ตอบข้อที่สอง ข้อที่สาม ก็ตอนเย็น ก่อนจะนอนคนต้องล้างเท้า อันนี้เป็นนั้นว่า ตอบได้ทุกข้อสามข้อ
ครับ
เป็นนั้นว่ากบิลพรหมยอมตัดหัวตัวเอง ทีนี้หัวกบิลพรหม ศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าจะวางไว้ดินก็เกิดเป็นไฟ
อืม
ถ้าจะวาง ไว้น้ำ ก็เกิดแห้งแล้ง ทีนี้ก็เลยกบิลพรหม บอกให้ลูกสาวทั้ง7 คน เอาพานมารองรับ ก่อนจะตัดหัวนะเจ้าของนะ
ครับ ครับ
พอ สั่งลูกสาวว่า อย่าเอาไปไว้เอาไว้ที่ไหน เอาไว้เขาพระสุเมรุ หรือเขาไกรลาศ
ครับ
แล้ว เมื่อเวลา ถึง รอบปีมา ให้ ธิดาทั้ง7 คนเนี่ย ไปเวียนรอบเขาพระสุเมรุ
ให้นำเสียน
ให้นำเสียนรอบพระสุเมรุ
เรียกบัวอ่อน เดินรอบ
เดินรอบ
เขาพระสุเมรุ เพื่อ
เขาสุเมรุ พอเป็นการ เวียนมาครบรอบ ที่ตาย
ครับครับ
คือมาสงกรานต์พอดี
นี่
คนเลยเอามา อันนั้นมาเป็นประทัดฐานรอบปีเรามา เลยทำสงกรานต์
อ๋อนี่คือที่มา
อันนี้คือที่มา
ตั้งแต่โบราณโบราณ
โบราณโบราณ
บอกกล่าวกันมาอย่างนี้นะฮะ
บอกกล่าวกันมา
ปีนี้ยังไม่ชัวร์เลยครับ
ยังไม่ชัวร์
แต่ก็คงเที่ยวในอุดรนี่แหละครับ
เที่ยวในบ้านเรานี่นะครับแล้วก็
ครับ
ปีนี้พี่มีแผนจะไปเที่ยวที่ไหนครับ
ปีนี้ไปเชียงใหม่ค่ะ
โอ้ไปไกลเลยนะครับ
ว่าจะไปทะเล
ไปทะเลเลยเหรอครับ
<laughs>
ครับ คาดว่าจะสนุกไหมครับไปทะเล
ว่าจะพาไปทะเล ก็เป็นวันเกิดพอดีก็เลยว่าจะไปฉลองวันเกิด
อ๋อมันเกิดตัวเล็ก
14 เมษาพอดีเลยค่ะ
4 เมษาพอดีเลย ครับผมปีนี้คุณแม่วางแผนจะไปเที่ยวไหนครับ
คิดว่าอยู่อุดรเนี่ยค่ะ
ที่เดิม ครับผม
สงกรานต์ก็เที่ยวอยู่ดีเนี่ยค่ะที่อุโมงค์น้ำเนาะ
สนุกไหมครับปีที่แล้ว
ก็โอเคค่ะมันก็จะมีดีเจอะไรบูธมาอะไรเยอะแยะอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ปีที่แล้วไปที่กระบี่ค่ะ
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ปีนี้พี่มีโปรแกรมจะไปเที่ยวไหนไหมครับ
ปีนี้คิดว่าจะทานข้าวกับที่บ้าน
อุ้ยดีมากเลย่อ่ะ
ใช <chuckles>
พบกับผมต้นตระกูลไทยได้ทุกวันนะครับที่สวนอาหารบึงไม้หอมครับ
สนับสนุนรายการโดย สบายดีลูกทุ่ง สื่อคุณภาพของคนอุดร โทร 042 222 238 Bright Light and Safe เปลี่ยนชีวิตไปกับหลอดไฟ LED Bright สวนอาหารบึงไม้หอม Live Music and Restaurant โทร 042 249 564
เล่นสงกรานต์กับดาราได้คนหนึ่งอ่ะจะเล่นกับใคร
อยากเล่นกับ ใครครับพี่พลอยพลอยเชอร์มานครับ
พอเชอร์มานรู้
พลอยโชมานครับ
พอเชอร์มาน
<chuckles>
พี่เหรอครับ
มาริโอ้ เมาเลอร์
มาริโอเมอร์เลอร์
ขอพี่อ้ำค่ะ
ของพี่อ้ำเลยเหรอ
<laughs> พี่อ้ำค่ะเพราะว่าพี่อ้ำเอนี่เป็นดาราโปรดค่ะ
ไอดอล
โอเคค่ะ
ขอเป็นพี่โป๊ปละกันค่ะ
โอ้
คุณพิสุทธิ์
กำลังดังกำลังแรง
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยทราบมาว่าทางวัดเราเองนี่นะฮะกำลังมีการบูรณะปฏิสังขรณ์เกี่ยวกับวิหารหลวงพ่อ
เออ หลวงพ่อโพ
โพด้วย ยังไงครับ
ก็มี แต่ก่อนเนาะมีคุณตาหลัน
ครับ
และไอ้ พระในวัดนี่แหละมาก่อสร้างพระประธานเรียกว่าหลวงพ่อโพ
อืม
ไว้แล้วก็มีมุงสังกะสี แล้วก็ต่อมา ก็ก่อเป็น ปูน
ครับ
แล้วก็มานานนัก
ซึ่งว่าอยู่พูดง่ายก็อยู่คู่วัดมาตั้งแต่
นะ อยู่คู่วัดมาเอานานแล้ว
ตั้งนานแล้ว นะฮะ
ตั้งแต่
อืม โอ้แล้วมัน499ก็ประมาณ50กว่าปี58
2499 ก็เลยบัดนี้ก็มา ประชุมกันกับกรรมการ
ครับ
พระภิกษุ สงฆ์กรรมการประชุมกันว่าเรามาทำขึ้นใหม่ซะ มันนานแล้ว
อืม
ผุพังไป แล้วก็ทำเป็นกิจลักษณะใหม่เป็น
ก็มีการออกแบบอะไรให้เป็น
ให้นายช่างให้นายช่างออกแบบให้
ให้ดูดี ครับ
เลย
อ๋อ
ทำเหมือนกับวิหารเป็นวิหารนะวิหา
อ๋อครับ
รเล็กนั่นแหละ
อืม แต่ตอนนี้กำลังทำกันอยู่
ตอนนี้กำลังทำกำลัง
อันนี้ ในส่วนนี้เนี่ยก็ มีใครที่สนใจอยากจะร่วมบริจาคในการปฏิสังขรณ์ในครั้งนี้ก็มาที่วัดได้เลยนะฮะ
มาที่วัดได้เลย
โอเคครับ
แล้วแต่ศรัทธา
ทีนี้ ครับ แล้วอยากจะ ให้หลวงพ่อนี่ได้ฝากอะไรไปถึงศิษยานุศิษย์เนี่ยรวมไปถึงชาวจังหวัดอุดรธานีซึ่งกำลังชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้เนี่ย เนื่อง เกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องของสงกรานต์เลยนะฮะ ขอนิมนต์ครับ
ก็ในงานสงกรานต์นี้ ก็วันที่13 14 15วัดเราก็ถือว่าเป็นวันที่16มาทำกิจกรรมร่วมกันสนุกสนานเฮฮา มีการเล่นกีฬาต่างๆ
ครับ
ขอเชิญเจริญพร ให้ญาติโยมมาร่วมกัน ได้ทำกิจกรรมร่วมกันในวันที่16เมษายน
แต่นอกเหนือจากวันที่16แล้วเนี่ยวันที่13ก็เข้ามาสรงน้ำพระได้เลย
สรงน้ำพระได้ทุกวัน
แต่
วันที่13 14 15 16 ก็มี
15 16 หรือ ใครอยากจะร่วมบริจาคอะไรปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม
ก็มีทำต้นผ้าป่าไว้ให้
อ๋อครับผม
คนบริจาค
ครับ
แล้วก็มีการ บริจาค สร้างนี่แหละสร้าง วิหารหลวงพ่อโพ
ครับผม ครับเอาละฮะหลวงพ่อครับทีนี้ก็ เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์เนี่ยนะฮะ พวกผมเองนะรวมไปถึงพี่น้องชาวอุดรเนี่ยก็อยากจะ ขอพรเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ของไทย นะฮะก็กราบ <laughs> นมัสการหลวงพ่อได้ให้พรครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ในวันสงกรานต์อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพร ให้ท่านพุทธศาสนิกชนชาวอุดร จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการนั้นเทอญ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับที่ได้ให้โอกาสกับทีมงานกิตติพัทธ์สโมสร ได้มาพูดคุยกับเรื่องราวที่ มีประโยชน์และก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายครับ
ขอเจริญพร
นมัสการครับ
ขอเจริญพร
ครับท่านผู้ชมฮะรายการของเราก็เดินทางถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะต้อง ขอขอบคุณ ไปถึง แขกพิเศษวันนี้นะครับ พระครูโพธิวรานุรักษ์นะหลวงพ่ออุ่นเจ้าวาดวัดโพธิวรารามตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีวันนี้เราได้รับสาระและก็ได้รับคติธรรมอะไรดีๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียววันนี้หมดเวลาแล้วครับนะฮะก็ต้องขอล่ำลาไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
เจริญพร
ขอให้สนุกสนานกันแล้วกันนะครับเที่ยวกันแบบ ปลอดภัย
ขอให้ทุกคนเที่ยวแบบสนุกสนานแล้วกันนะคะแล้วก็เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนเล่นน้ำ อย่างสนุกนะคะ แล้วก็ ระวังความปลอดภัยให้มากๆค่ะ
วันสงกรานต์ก็เหมือนวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขรักกันให้มากๆค่ะ
สงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเล่นน้ำให้สนุกสนานทุกคนทุกคนครับ
ขอให้เล่นสงกรานต์สนุกกันทุกคนนะคะอย่าให้มีอันตรายอะไรนะคะโอเคค่ะอุบัติเหตุก็อย่าให้มาพบปะนะคะกับน้องๆทุกคนขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้พี่น้องชาวอุดรนะครับเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะครับ
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ ร่ำรวยเงินทอง
ขอให้ ประชาชนชาวอุดรมีความสุขนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ดื่มเหล้าแต่ว่าอย่าว่าขับรถละกัน
สงกรานต์นี้ก็ขอให้เที่ยวอย่างระมัดระวังนะครับขอให้มีความสุข ทุกคนชาวขอนแก่นอุดรด้วยขอนแก่นด้วยครับ ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายลูก ตาหวาน
แต่ว่าจะบอกให้น้องๆนุ่งๆทั้งหลายได้เข้าใจว่าเข้าสู่ไปแล้วครับงานที่มีเกียรติพยายามเฮ็ดให้มีคุณภาพ เฮ็ดให้เป็นที่พึ่งของบ้านของเมืองของสังคม อย่าไปอิงสิ่งที่มันบ่ถูกต้อง อย่าไปอิงในสิ่งที่บ่ดี ละความชั่วทำความดีและ ทำให้จิตใจบริสุทธิ์เมื่อเขามีจิตใจบริสุทธิ์แล้วเขาบอกออกมาก็ย่อมมีในความบริสุทธิ์เมื่อความบริสุทธิ์ไปถึงหูผู้ฟังผู้ใดก็ตามทุกคนย่อมชอบทุกคนย่อมพอใจ นี่เป็นหัวใจของโฆษก จงยึดเอาว่าจงพูดในสิ่งที่มันเป็นจริงไม่จริงไม่รู้อย่าเพิ่งพูดเท่านั้นเองครับหลักมีแค่นี้ครับ